เมื่อมีโอกาส ได้ ไปเห็น ไปพบไปเจอเจอ บุคคลท่านใดท่านหนึ่งที่ มีเมตตากรุณาต่อเราเนี่ย พวกเราจง รีบน้อมรับแล้วก็เก็บไว้ และสิ่งสำคัญนั่นก็คือพยายาม เก็บถ่วงดุลความรู้สึกนึกคิด ในขณะที่เราได้พบปะพูดคุย สิ่งหนึ่งที่จะเกิดมีแก่ดวงจิตดวงใจของเรานั่นก็คือ การที่เป็นคน มีสติปัญญาที่พอกพูนอยู่ทุกขณะ เวลาที่เรามีสติระลึกรู้เนี่ย เราจะเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงของสติปัญญาของเราเนี่ยไม่มากก็น้อย ดังนั้นเราอย่าลืมว่าการเติมเต็มพลังงานที่ดีที่สุดในชีวิตเนี่ย พระพุทธเจ้าท่านบอกไว้ชัดเจนว่าปัญญาโลกสมิงปัจโชโตนะ ปัญญานี่เป็นแสงสว่างในโลก ดังนั้นใครก็แล้วแต่ในโลกนี้ ถ้าเป็นผู้มีแสงสว่างนั่นคือมีสติปัญญา ในการคิดการพูดการกระทำ เขาคนนั้นเนี่ย จะมีสติ มีสติส่องแสงมาให้เราเนี่ย ได้ยินได้ยนอยู่ตลอดทุกขณะคำพูดทุกขณะความรู้สึก โดยเฉพาะไม่ได้เกี่ยวกับการปรับทัศนคติแต่อย่างใดโดยเฉพาะความรู้สึกนึกคิดที่เกิดมาจากก้นบึ้งเขาจริงๆเนี่ย นี่มีนักปราชญ์นักคิดเยอะแยะพยายามที่จะแสดงทัศนะมุมมองแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมีบางท่าน ใช้ความรู้สึกในการสัมผัสเพื่อที่จะส่งต่อให้ได้ยินให้ได้ฟังด้วยการพูดการคุย ผู้ที่มีความรู้สึกอยู่ในขนานเดียวกันระนาดเดียวกันเนี่ยก็จะสามารถรับรู้สื่อสารถึงกันได้ แต่ผู้ที่ไม่มีความรู้สึกนึกคิด เป็นไปในลักษณะเดียวกันเนี่ยทำให้ตาย ก็ไม่มีทางที่จะรู้สึกนึกคิดไปในทิศทางแนวเดียวกันได้ อันนี้เป็นเรื่องจริงเนี่ยที่ไม่ใช่เรื่องแปลก